ไงเจ้าแมวเหมียว อืมอันนี้แมวแมวจรจัด นั่นนั่นนั่นมารักแม่กุ้งนะนี่นี่เป็นแมวจรจัดนะคะลูกมีอยู่สามตัว อืม ทำอะไรลูก มานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านพี่กุ้งค่ะเฮ้ยไหนดูซิไหนดูซิ ไหนดูซิไหนดูหน้าหนูซิ ผมเป็นแมวจรจัดครับผมมาอยู่กับแม่กุ้งครับ หนูมาอยู่กับแม่กุ้งครับ เน่เน่อย่ามากัดมืออะไร <laughs> เยี่ยว เอ้ไปอืม อืม ดูสิคะน่ารักไหม ไหนลูกหนูอ่ะลูกหนูอยู่ไหนลูกหนูน่ะ ลูกของน้องเหมียวอ่ะ อืม ผมเป็นแมวสามสีครับ ผมเป็นแมวของแม่แม่ลูกอ่อนครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ นั่นไงคะแฟนคลับนั่นลูกแมวค่ะแฟนคลับ นั่นลูกแมวของเขา ตอนนี้เห็นอยู่สองตัวจ้า มาเร็วแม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 ว แมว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 เห็นไหมคะ ไปไปหาลูกไปไปหาลูกไป แมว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  แมวน้อย อืม แมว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  อืม